วันนี้ ลุงตุ้มหนีจากสวนนะครับ หนีขึ้นจากสวนจะไปทำธุระเดินทางต่างประเทศ พอดี มานั่งทานอาหารอยู่ในเล้าของโคลอน แล้วก็ รอเวลาเดินทางไปกวางโจว อันนี้พี่หนุ่มที่เป็นหุ้นส่วนลุงตุ้มอีกบริษัทหนึ่งวันนี้เดินทางด้วยกันกี่คน ห้าคน
สี่ห้าหก
ใครอีก
ห้าห้าห้า
ห้าคนใช่ไหม
ขาดเอิร์ธ
ไปเอิร์ธไม่ได้ไป
อ๋อไปห้าไง
ไปธุระนะครับ
ไปดูสาวผมไปดูสาว
<laughs> ทำงานเนี่ยทำงานหัวหมุนเลย
หนีร้อนไปทุ่งหนาว
<laughs> ก็ไปดูงานนะเดี๋ยวจะไปกวางโจวโปรแกรมของวันนี้ก็ก็คือเดี๋ยว เราไปถึงที่นู่นประมาณสัก ห้าทุ่มแล้วก็เดี๋ยวนอนที่สนามบินที่นอนที่โรงแรมสนามบินกวางโจว แล้วก็รุ่งขึ้นก็เดี๋ยวไปตงกวนแล้วก็จากตงกวนมาก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวลุงตุ้มถ่ายให้ดูเป็นช็อต วันนี้ก็ถือโอกาสได้ แชร์เรื่องของการเดินทางนะครับ เอานั่งนั่งไม่ต้องอายกล้องหรอกนั่งเลย <laughs> รอเวลา รอเวลาไฟเดินทางวันนี้เดินทางหนึ่งทุ่ม เสียเวลานิดหนึ่ง เวลาเรานั่งอยู่ในเล้านะ เราก็นั่งดูเครื่องบิน เครื่องบินบินเอ่อแท็กซี่ไปแท็กซี่มาเข้ารันเวย์เอาเข้ามาหลุมจอดมั่งเราก็นั่งดูกันอยู่เนี้ย เพื่อเราจะรอเวลาที่จะเดินทางนะฮะ ในเล้ามีอาหารกินเยอะเหมือนกันนะถือว่าเรา
มันกลัวไปหมด
เรานี้ถือว่า อาหารเยอะกว่าของ ของการบินไทยเมื่อก่อนนี้เวลาเราจะเข้าแต่เราการบินไทยใช้สิทธิ์ของบัตรเดินทางการบินไทยหรือว่า
วิลาเขา น้อยวิไลวันนะ วิลาวันวิไลวัน
แต้มสะสมใหม่แต่พอ
วิลาวัน
ตรงนี้ลุงตุ้มใช้
happy
เอ้ยนี่นี่เราใช้บัตร
ไอ้เจ้าของ happy อยู่แล้ว
พี่หนุ่มเราใช้บัตร priority ของของ City ใช่ไหม
ซิตี้
ใช่ไหม City เป็น priority ของ City อาหารการกินเยอะ
อืม
ถือว่าเยอะกว่าทุกเราเนาะ
ใช่
ปกติเรา ถ้าเกิดนั่นเราก็ใช้ King Power ของเรา King Power แต่ที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยเราอยู่ที่ดอนเมืองเนี่ยดอนเมือง
King Power
King Power มันยังไม่ยังไม่เปิด
มันเราเขาปรับปรุง
ปรับปรุงนะแล้วก็
ก็คือเขาปิดนั่นแหละ
อืม
ก็ปรับปรุงมาห้าปียังไม่เสร็จ
แล้วก็มี เอ่อมีเล้าของสายการบิน ของที่อื่นน่าจะไม่ค่อยมีนะที่ดอนเมือง
ก็จะมีมิราเคิล
อ๋อของมิราเคิลมิราเคิลเราของเราก็เข้าได้นะ
ได้เราเราเข้าได้ทุกเรา
บัตรเราแต่ อาหารจะน้อยกว่า
เราเข้าได้ทุกร้าน
อืม เราจ่ายเงินไปเยอะเราเข้าได้ทุกเรา
เพราะว่า
<laughs> ใช่
เราเป็นหนี้เขาเยอะ
เราเป็นหนี้เขาเยอะ
เออไม่ใช่เราเป็นหนี้เขาเยอะ
เราเป็นหนี้แบงค์เยอะเขาให้บัตร บัตรดำมาใบหนึ่ง
เออเขาให้มาเพื่อว่า
<laughs> เดี๋ยวลุงตุ้มควักให้ดู
อย่าเป็นอะไรไปนะ
ให้อยู่เปล่าวะบัตร เดี๋ยวลุงตุ้มควักให้ดู แบบไม่เห็นหน้าบัตรนะครับ เป็นบัตร priority ของ ของแบงค์อะไรวะ
มันมีตั้งหลายแบงค์
อ่ะนะฮะ
เอส ซี บี First
อ่าแล้ว First ของ ของผมก็มีเอาหัวบัตรไปไว้ไหนวะเฮ้ย
ที่จะคืนมายัง
ไปคืนมาแล้วอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เนี่ยครับอ่าเดี๋ยวเอ้าหายไปไหนละ หล่น นะฮะ เดี๋ยวเป็น เขาปิดตัวเลขไว้นิดนึงแล้วกัน ตัวเลขอยู่ในตาก็มองไม่เห็นเนี่ยนะครับก็
ตัวเลขสุดท้ายสามตัวสุดท้าย
เออนะครับเป็นบัตร priority ตัวนี้ก็ใช้เข้าเล้า
ได้ทั่วโลก
กินอาหารได้ทั่วโลกตัวเออตัวใช่ใช่ตัวนี้ได้ทั่วโลกรอบที่เราไปญี่ปุ่นไปเวียดนามมาก็ใช้ได้
อืม
อ่า
เราไปนั่งอยู่ที่เราเวียดนามครั้งหนึ่ง เรา ฮ่องกงครั้งหนึ่ง เราญี่ปุ่น
เออ
สองครั้ง
ก็ก็ใช้ได้หลายครั้งใช้มาแล้ว
ใช้ตลอดอ่ะ
ใช้ตลอดอ่ะ
ต้องใช้ตลอด
เดี๋ยวสักพักเราไป เช็คอินกัน
นะ
นะเพราะว่า
ไปขึ้นเครื่อง
ขึ้นขึ้นเครื่องที่เกต
เดี๋ยวไปรอสมาชิกก่อน นั่นอ่ะไอ้ไอ้เนี่ย
เดินทาง เดี๋ยวไปเข้าเกต คลิปนี้ไม่ได้ถ่ายให้เป็นสาระนะครับแค่แชร์เรื่องของการเดินทางให้ดูไว้บางทีมึงต้องว่าเก็บไว้ดูเองบ้างอะไรบ้าง วันนี้คนเยอะ ผู้โดยสารเยอะนะฮะกว่าลุงตุ้มจะเข้ามาได้เนี่ยจากด่านเนี่ยเยอะมากเลย มันเป็นเวลาการเดินทางคนเดินทางเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเยอะจริงๆ
อย่างอย่างเนี้ยเนี่ยที่ส่ง รายงานไปเนี่ย ของที่ส่งให้ที่ว่าไอ้บินชั่วคราวเลยอ่านไม่ออกนะ
เราก็เดินมาที่ที่เกตละเพื่อ อีกสิบนาทีก็ถึงเวลาที่ เรียกขึ้นเครื่องเป็นเวลา boarding pass อุ้ยนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่เยอะจริงๆนะ เดินไปทางไหนก็ก็จะได้ยินคนจีนพูด เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของ สนามบินประเทศไทยนี่ โดยเฉพาะดอนเมืองกับสุวรรณภูมิเนี่ย ส่วนใหญ่จะพูดภาษาจีนได้นะครับตุ้มเห็นเขาสื่อสารภาษาจีนกับกับนักท่องเที่ยวจีนอยู่ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้านค้าหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ ตรวจคนเข้าเมืองอะไรต่างอะไรก็พูดได้พูดภาษาจีนได้ ก็ดีนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนก็มาสร้างรายได้ให้ประเทศไทยเรา ทำให้คนไทยมีงานทำให้มีรายได้มากขึ้น อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยประเทศไทยก็เหงา คนไทยก็เหงารายได้ก็ขาด ตอนนี้ก็คึกคักแล้วครับ เพราะว่าโลกเปิดละ ส่วนลุงตุ้มที่จะไปดูงานไปเคลียร์งานในโรงงานในเมืองจีนเนี่ยลุงตุ้มจะไปดูซัพพลายเออร์ ไปดูซัพพลายเออร์ที่ผลิตเครื่องให้ที่บริษัทของเรา ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ จะไปดูไปอัปเดตตัวใหม่ๆบ้าง แล้วก็ไปดู Exhibition ที่ผาโจวในกวางโจว เพื่ออัปเดตสักนิดหนึ่งว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จริงๆแล้วลุงตุ้มก็วางมือไปแล้วล่ะ แต่ไม่ได้เรื่องอย่างนี้ไม่ยอม เดี๋ยวจะไม่ทันเหตุการณ์ยังไงก็ต้องไปดูนะครับ เดี๋ยวคุยกับเด็กไม่รู้เรื่อง เนี่ยมาถึง gate ละ เดี๋ยวก็รอรอขึ้นเครื่องเท่านั้นแหละนะลุงตุ้มเดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ซึ่งถูกนิดนึง ไฟนี้เดินทางไปกลับ เก้าพัน กว่าบาท
പഠിക്കണം. അല്ലാതെ ഇങ്ങനെ എയിംലെസ് ആയിട്ട് സ്പെൻഡ് ചെയ്ത് ഒരു പോയിന്റെത്തുമ്പോ പൊട്ടനെ പോലെ ഇരിക്കണമെന്ന് പറ്റില്ല. അത്
ค่าที่พักแพงกว่าค่าเครื่องบินนะครับว่าที่พักที่ลุงตุ้มไปพักที่เมืองจีนเนี่ยหกคืนนะครับ ที่กวางโจวกับตงกวน ทั้งหมดหกคืน ค่าที่พักคืนหลายตังค์นะครับ แล้วก็ไปตรงช่วงวันหยุดแรงงานของประเทศจีน ได้ยินว่าปกติวันแรงงานประเทศจีนเนี่ยจะไม่หยุดกันนะครับ ก็จะหยุดกันที่ตรุษจีนทีเดียวเลย แต่ปีนี้หยุดหกวัน หยุดห้าวัน วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเขาหยุดนานเหมือนกัน เดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องครับ สายการบินเรียกขึ้นเครื่องแล้ว ไปไปกันก่อนนะ ไปกันก่อน ไอ้พวกไม่กลัว ไอ้พวกกลัวไม่มีที่นั่งอะไปก่อนเลย <laughs> กลัวเออไปไปกันก่อนทริปนี้มาด้วยกันห้าคนครับ ก็เดินทางกันชิวๆ เดี๋ยวเราจะมีรถตู้คันหนึ่งที่กวางโจวมาบริการเราเพราะลุงตุ้มทำธุรกิจกับเมืองจีนเนี่ยมานานพอสมควรแล้ว ก็รู้จักกับซัพพลายเออร์ที่เมืองจีนพอสมควร หลังจากที่ปิดโควิดมาก็ไม่ได้ไปไม่ได้มาหากันเลยฮะ แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่ เดี๋ยวรอบนี้ต้องบริการลุงตุ้มให้หนักนิดนึงเดี๋ยวรอขึ้นเครื่องนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ปิดไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปเจอในบรรยากาศในกวางโจวนะครับ บรรยากาศที่ลุงตุ้มทำงาน แค่แชร์ให้รู้แค่นั้นเองว่าลุงตุ้มไม่ใช่ทำแต่สวนอย่างเดียวก็มีธุรกิจทำด้วยนะ
กาแฟจะไปเสียงกระป๋อง
จับหมดแต่ต้องใส่ถุงพลาสติก